หลักฐานการเสียภาษีที่ดินนั้นจะบ่งบอกว่าเราเป็นเจ้าของที่ดิน หรือเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินนั้นหรือไม่ ด้วยศาลได้มีคำพิพากษาออกมาว่า หลักฐานการเสียภาษีที่ดินนั้น ยังไม่เพียงพอหรือยังไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่า เรานั้นซึ่งเป็นผู้เสียภาษีได้เป็นเจ้าของที่ดิน หรือเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดิน ซึ่งการจะเป็นเจ้าของที่ดินหรือเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินนั้น จะต้องดูข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ในความเป็นจริงว่าเรานั้นได้ครอบครองหรือเราเป็นเจ้าของเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินนั้นอย่างไรหรือไม่ ซึ่งหลักฐานการเสียภาษีที่ดินนั้น แม้เราจะเป็นผู้ไปจ่ายภาษีในที่ดินแปลงนั้นๆ แต่ยังไม่เพียงพอ ที่จะบ่งบอกว่าเรานั้นเป็นเจ้าของยิ่งโดยเฉพาะเราได้เสียภาษีแล้วแต่เราไม่ได้ไปเรายังไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น เราก็ไม่ได้สิทธิครอบครองในที่ดินแปลงนั้นนะครับ ปัญหาเรื่องที่ดินเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยมาก และเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ด้วยข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามความเป็นจริงนะครับ หากท่านมีปัญหาข้อสงสัยโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.